กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ และขอต้อนรับเข้าสู่channel ลอดช่องสิงคโปร์นะครับ วันนี้อยู่กับผมและ Yamaha YZF-R3 สองพันสิบเก้า เหมือนเคย จะพูดทำไม พูดเดิมๆ เบื่อแล้วคราวหลังไม่พูดแล้วนะ นะครับก็ วันนี้ เป็นวันจันทร์ที่ แสนสดใสโอ้ยเราก็ จะไป ทำงานนะครับไปปฏิบัติราชการกันตามปกตินั่นเองนะครับตอนนี้ถึงบางพระแล้วนะครับ เป็นเวลาแปดโมงแปดนาทีแปดโมงแปดนาที ถ้าเป็นวันราชการปกตินี่โคตรสายเลยนะ อ๋อ แต่งหน้าแต่งหน้าแต่งหน้าไปเรียนน่ารักด้วยนะ อืม เด็กสมัยนี้มันโตไวจริงๆ ก็วันนี้ก็ชิวๆนะครับ เพราะว่า เนื่องจากวันนี้ ไม่มีโรงเรียนนะครับ เออไม่ไม่ใช่ไม่มีโรงเรียน ไม่มีนักเรียนนะครับ นักเรียนเขา ไม่มาเรียนกันแล้วนะครับ แต่ว่า ครูก็ต้องไปปฏิบัติราชการตามปกติอาสามอยู่ข้างหลังคันหนึ่ง เอาวะอาสามครับอาสามกรุงเทพ ไปไหนกันไม่รู้ เราก็ตามเข้าไปก่อน นะครับ เบาๆ ถ้าคนใช้ถนนเราหรือเพื่อนร่วมทางเนี่ยคงคงจะคิดว่ามาด้วยกันนะครับดูสภาพผมก็เหมือนจะไปทริปกับเขาแต่จริงๆไม่ใช่นะผมจะไปทำงานนะครับ เออ ไม่ได้ไปไหนหรอก อยากไปเหมือนกันนะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็ยังติดอะไรหลายๆอย่าง ทั้งยังไม่ได้ป้ายขาวนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือตอนนี้โรงเรียนยังไม่ปิดนะครับ ก็ มันก็เลยยังไปไหนไม่ได้นะครับ ขยับซ้ายขยับขวาไม่ค่อยได้ ยังไม่ค่อยคล่องตัวเท่าไหร่ ก็เดี๋ยวเราให้พ้นผ่านเดือนนี้ไปก่อนนะครับ ก็คงจะดีขึ้น นั่นนะ ทำไมรถมันติดอย่างเงี้ยเนี่ย แยกเดิมอีกแล้ว มันเป็น นี่มหากาพย์จริงๆเลย ค่อยไป อันตรายช่วงเช้าอ่าโอเคโชคโชค อืมอาสามไปไหนวะ อ้าวเฉยเลย รถ ทำไมมันติด แต่โรงเรียนก็ปิด แต่ก็ยังติดอยู่ดี โอ้ อ่ะนี่อะไรเนี่ยอ๋อโอ้โห ยอมได้ ยอมได้อย่างเงี้ย น่ารักจุง เอาสักคันเอาแซงสักคันเอาแข่งกัน ใครจะแซงใครเอาออกตัว ออกมาแล้ว ช่องนี้นะครับ ผมรู้สึกว่าช่องนี้มันแลดูแบบจะปลอดภัยกว่าไอ้ช่องฝั่งซ้าย ช่องฝั่งซ้ายบางทีไปแคบข้างหน้าครับ ถือว่าช่องนี้เดินสะดวกสุดแล้วนะครับ ก็ ช่างเป็นเช้าที่สดใสเหลือเกิน ไม่นึกว่าเราจะติดเลยนะ ดับเครื่องรอแม่งเลย จบจบไป เอ้ย คืออยากให้ใครเดินนานกว่านี้หน่อย เพื่อว่าจะได้คอยมาไว้ให้ เอ้ยนานจะ แต่วันนี้แม่งรถเยอะจริงอะเนี่ย ไม่รู้จะไปเยอะไปไหน โอ้โอ้ตุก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 ดีเหลือเกิน มีช่องให้ไปไหม ไปหน่อยนะครับ ไปหน่อยนะครับ เชียร์ถ้าเป็นวันธรรมดานี่ตายห่าเนี่ยแปดโมงสิบแปดเป็นโมงยี่เลยยังไม่ถึงโรงเรียนเลย คงจะเดินคอมเพลน แต่ไม่เป็นไรครับ ตอนนี้ไม่มีเด็กนักเรียนนะครับ ก็จะชิลหน่อยนิดนึง เอ๊ะไฟแดงแล้ว เฮ้ยเด็กน่ารักจุง เห็นแล้วอยากมีลูก เอาเมียให้ได้ก่อนไหม จริง เมียยังไม่มีเลย รับสมัครครูสอนนะครับ หนึ่งอัตรา จุกรูแชร์ได้ไปต่อกันดีกว่า Let's go ไปทำงานที่เรารักกัน โอ้โห และยิ่งไม่มีเด็กนะ เอกสารล้วนๆ จะเล่าให้ฟังว่าครั้งหนึ่งนะ ก็เนี่ยแต่งตัวมาไปในสภาพนี้แหละ เสื้อตัวนี้แหละนะครับ ขับรถคันนี้ไป ก็สะพายเป้ นะครับ ไปส่งเอกสาร ส่งเอกสารเอา work permit ให้กับผู้ต่างชาตินะครับ ที่เขต พอดีเขาไหว้วานให้ไปเนี่ย แล้วก็ไปตามปกตินะครับ พอไปถึงเขต เราก็ไปถามเขตเขานะ พนักงานเขตนะครับ เขตการศึกษานะครับ เขาก็บอก ผมก็บอกนะว่าเอาเอกสารมาส่งครับ เอกสาร work permit ที่ของ เอ ไอ ซี เขาพูดกับผมว่าไงรู้ไหมครับ เขาบอกว่าไม่รู้ ไม่เห็นมีใครติดต่อมานะครับ ผมหัวร้อนเลยครับ ไม่มีใครติดต่อมาแล้วใครจะเอาให้เอามาส่งวะ สุดท้ายก็ไปเดินเรื่องแหละ แล้วเขาก็รับไว้นะครับ อ่า พอมารู้ทีหลังนะครับ พอไป พูดคุยกับคนที่ เอ ไอ ซี นะครับ ที่ให้เอาเอกสารไปส่งน่ะนะครับ เขาบอกว่านะครับ เขาไม่นึกว่าผมเป็นครูนะครับ เขาคิดว่าผมเป็น messenger นะครับ มาส่งเอกสารนะครับ ผมก็ไม่แปลกใจหรอกนะนะครับ ถ้า หลายคนเห็นผมข้างนอก ก็คงจะไม่มีใครคิดหรอกนะ แต่นี่เป็นครูนะครับ ถึงแม้นะครับ รู้ว่าผมเป็นครูนะครับ ก็ส่วนใหญ่ก็ทายไม่ค่อยจะถูกหรอกนะว่าผมสอนในรายวิชาอะไรนะครับ เดี๋ยวมาทายกันเล่นๆดีกว่านะว่า ผมเนี่ย เป็นครูสอนวิชา อะไรนะครับ ก็ส่วนใหญ่เขาก็ทายไม่ถูกกันนะพอพอรู้ว่าผมเป็นครูนะครับ ก็จะคิดว่าผมอ่านะครับตอนนี้ก็ใกล้จะถึง โรงเรียนของผมแล้วนะครับ ก็ฝั่งซ้ายมือเนี่ยจะเป็น มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับดูอ่าก็ มาส่องหญิงได้นะ ที่เนี่ยหญิงโคตรเยอะเลยโหขาวๆนวลเนียนทั้งนั้นเลยอันนี้เป็นเป็นสถานที่มองหญิงที่ ปลอดกลิ่นกลิ่นเหล็กนะครับ กลิ่นเหล็กอ่าก็ถ้าไปที่อื่นก็อาจจะมีกลิ่นเหล็กหน่อยนิดนึงนะครับ ท่านก็อาจจะรู้สึกเสียวๆหน่อย เด็กสมัยนี้โตเร็วจริง โอ้โห เสียงคนโหด คนโหดกระโดดเย็ด โอ้ยพอผ่านร้านกาแฟก็รู้สึกหิวกาแฟขึ้นมาทันใด ต้องออกมาสักหน่อยละ ก็ตอนนี้ก็วางท่อ วางท่ออยู่ ครับก็ไม่รู้เมื่อไหร่จะเสร็จ แต่ก็เริ่มเสร็จแล้ว เริ่มทำจากหน้าโรงเรียนผมมา เย่ถึงโรงเรียนที่เรารักแล้วอ้าวทำไมมีนักเรียนด้วยวะ โอ้นักเรียนมา ตายแล้ว พระเจ้า เอาแล้วไง นักเรียนมาพระเจ้าช่วย พระเจ้าช่วยกล้วยสองหวี สวัสดีสาวสวยแห่งวัดใหม่ สวัสดีครับ ไม่ใช่เหอะเขาเปลี่ยนหมวกแล้วเหอะ ปกตินะครับ ก็ไม่ว่างขนาดนี้หรอก งงว่าทำไมนักเรียนถึงมา เราก็จะไม่ถอดหมวกนะครับ เราจะไปส่งเอกสาร เราทำอะไรกัน สวัสดีครับ ทำอะไรกันอยู่เอ่ย ทำอะไรกันอยู่เอ่ย